ยาอากาศไม่ได้แม่งเลยทีเดียว
เออ
ปูจ้าปูจ้าเออปูจ้า
โอ้โห โดนแบบโง่ๆอ่ะ
ปู ปูจ้าปูจ้า
เห็นรีบไปเลย โอ้ย รีบไปอันนี้
เอ้าไอ้เหี้ยกูดูผิดตัวไอ้สัตว์ตกท่อไปเลย
เอ้ย เอ้า
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
เออ
ไปมันขึ้นดู ปูจ้า
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดยังไม่เจอบอสเลยเนี่ยไอ้เหี้ย เหลือคนละหนึ่งชีวิต
เออ
เจอแม่งแบบจันไรที่หายนะสุดจะจันไรเลย
ปูจ้า ปูจ้า อิสระปูจ้า
เออ
เอ้าเดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูก็ได้ดูเด็กลองดูไอ้สัตว์ เจ๋งวะ
ไป
เหี้ย ทีมกูแม่งจะเป็นลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวกันอย่าเพิ่งเพิ่ง
เออ
เย็ดแม่ง
เฮ้ย
นี่แพงๆไว้ ไง
ไป
โอ้โห
เดี๋ยวเพิ่งไงเพิ่งนะ
โอเคโอเคโอเคเฮ้ยไอ้สัตว์
เอ้าเอ้ยไอ้เหี้ยท่านโอ้ไม่
ไอ้เหี้ยผีเสื้อแม่งโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลยเอาให้ผ่านให้ผ่าน ไอ้ยายก็เหลือชีวิตเดียวด้วยไอ้เหี้ย
เออ โอ้เหี้ย
ยากมาริโอไอ้เหี้ยเกมเหี้ยเนี่ย
เหี้ยแม่ เฮ้ย เนี่ยบอสแกเจอบอสละเดี๋ยวดูบอสนะแจน
โอ้โหเหี้ยสู้เลยวะเนี่ย
โอ้โห โหแล้วแม่งตายพอดีอาจารย์ดูดิ
จริงเหรอนี่ตายแล้วเหรอ
เออไอ้บอสคนนี้บอสบอสไม่อึด
ไอ้สัตว์
เนี่ย
อ่าตันตอนแน่มา
เฮ้ย
โอ้โห อะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ไม่ทัน
เฮ้ยกูเผลอว่าอาร์ต
เออ
เอาใหม่เลยลงรูเลย
เออ
กูเผลอไปยิง แล้วก็เปราะบางที่หายเลยไอ้ตัวเนี้ยไอ้สัตว์ตัวอื่นแม่งแข็งแรงที่หาย
เออ
Oh no.
เอายิงยิง เออ
ได้ปะเออ
ได้ได้ ไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยตกรูพอดี
อ่ะเรือตรงเนี้ยแนะนำใช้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 อันติโอ
โอ้แตกแตก
ดีสุดอ่ะชิบหายแล้ว โอ้ ไอตรงไอตรงไอตรงตัวพวกพวกตัวนิ่มอ่ะใช้ใช้โออ่ะไอปืนอันติไอปืนติดตามอ่ะมันเป็นเกราะป้องกันไง น่าจะดี
อ๋อ
เออ
เออ
เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยโดดตก
นี่เสือกไม่เล็งไอ้นี่เนี่ย คือมุมกล้องมันสูงขึ้นไง
Follow home
พอมันสูงมันเลยไปเล็งไอ้ตรงข้างบน
อ่า แล้วบอกนำหนึ่งศูนย์อ่า อ่า ใจเย็น
ไอ้เหี้ยแตกไอ้สัตว์
จานซนอีกแล้วอ้าวไอ้เหี้ย เออ
อ้าวขึ้นมาเลย เอ้าไอ้สัตว์อะไรเนี่ย
จาน จานจะซนดิ ไปไป
กูแตกแล้วอ่ะมึงขึ้นมาแล้วมึงตบกูเลยเออ
รอเลย
เอ้ากูแตกแล้วอาร์ตรอตบกูเลยไอ้สัตว์
รอรอ เฮ้ย ผมนี่กุมขมับนะครับ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบอกว่าอย่าเพิ่ง
เออเออรออยู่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 
ยิงได้พอยิงได้ เอาไปเลย
เออเออ
จ่ายไปกันเลย
เออ โอ้เอามา เอามันไม่ตกวะไอ้ตัวเนี้ย
มันบั๊กมันไม่ยิง ไอ้ไอ้ลูกไฟเหลืองๆก็คือไอ้ตัวบอสอะที่มันยิงลูกไฟ
อ๋อ โดนมาก่อนเดี๋ยวค่อยไป
หาจังหวะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะรออาร์ตไปก่อน
เออรออยู่รออยู่
เย็ดมาก เอออย่าเพิ่งรออาร์ตไปก่อน
เออรออยู่รออยู่ แล้วนะ
ตรงนี้จะมีเหรียญ จะต้องตกเพื่อไปเก็บเหรียญรอรอไม่ต้องกระโดดนะเออกระโดดนะเออ
อ่ะ
เอาสักอย่าง อ่ะต้องไปเอ้ย
เฮ้ยเฮีย
เอ้ยไม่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 
แล้วกูไปตบยังไงเนี่ย
ไม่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 ต้องตกไม่ต้องตกจานต้องไปไปเองเลยจานต้อง เชื่อตัวเองนะจังหวะเนี้ย เปลี่ยนเป็นปืนเปลี่ยนปืนธรรมดาไม่ต้องใช้ปืนติดตามนะ
อ่า
เออระวัง คอยดู movement บอสมันอะ
ไอ้เฮีย ใบไม้ไม่มา ไอ้สัส
บอสมันจะคอยยิงใส่ใบไม้คือเราคือตรงตรงถ้าเกิดเราเจอบอสเราจะยืนบนบนใบไม้ได้ตลอดเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องห่วงมันจะตก
อ่ะเดี๋ยวยิงเก็บอันตินะอย่าเพิ่งไปนะ ตรงเนี้ยอยู่เนี้ยรอให้ให้มอนมาเก็บอันติให้ให้ได้ก่อน
อ่า
แล้วค่อยไป
อืม
ไอ้หลอดสีเหลืองนี่คืออันติใช่ปะที่มันกำลังเด้งขึ้นมาอยู่เนี่ย
ใช่ใช่
โอเค
จานกด อาร์ หนึ่งอ่ะกด อาร์ หนึ่งเล็งเล็งเฉียงเฉียงอ่ะให้มันเล็งไปเฉียงเฉียงอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เล็งเฉียงเฉียงแบบ R อ่ะเอออย่างเงี้ย
ใช้ได้อันติอันหนึ่งละ
อ่ะไป
เอ้าทำไมมันไม่เป็นบาเรีย
ไปเลยไปเลย ต้องให้มันเต็มเออ เออ ยิงยิงเออ ไปเลย โอเค
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ย เยอะอีกหาย
กูแตกแล้วไอ้สัตว์
ไปไป เดี๋ยวอย่าเพิ่งกระโดดนะถ้ากระโดดเดี๋ยวมันจะไปเห็นตัวบนมันจะยิง
เออเออเออ
โอเค โดน โดด อาจารย์เขายิงอ่ะเดี๋ยว
โอเค
แป๊บแป๊บแป๊บ ไป
มึงว่าตานี้ผ่านไหม
น่าจะได้อยู่ โอ้ยเหี้ยกับไม่ ใจใจมันเสียว
<laughs>
โอ้ยเหี้ย บางทีลูกกระสุนแม่งหลอกตาล้าน โอ้โห กูรอดได้ไงวะเนี่ย รอรอรอใจเย็นรอเหยียบใบไม้แล้วก็ไปอันนู้นแหละ
อ่า
เปลี่ยนเป็นปืนอันนี้เลยกัน ปืนปืนธรรมดาปืนเนี่ย เออ
อ่า
เพราะมัน damage จะ
รอใช้อันติเลยนะ
ฆ่าบอท อ่าอุ้ย
รู้แล้วเอ้าเฮีย
โอเคเอ้ยเสียดายเลย อุตส่าห์จะเก็บไปเจอไอ้ตู้บอท
ไปไปไป
อ่ะ เอาจาน
เอ้า ไอ้เหี้ยกูกดผิดไอ้สัตว์เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
เดี๋ยวกูจะผ่านเนี่ย เฮ้ย
ผ่านดิเอ
ใช่แล้วได้แล้ว
อ
ได้
มีอีกเหรอ
ไม่รู้อ๋อเดี๋ยวกูต้องแดดไป เฮ้ยโอ้ผ่านแล้วจานผ่านแล้วผ่านแล้ว
เออ
โอ้ยโอ้ยตอนที่จานจานแบบจานตายนี่คือแบบใจแทบลงอยู่ตะตุ่มนะ
เหี้ยกูไปกดเถอะเหี้ยไปกดไอ้นี่เข้าไป อันติแม่งการสไลด์อะลืม
อ๋อ แบบตอนนั้นคิดเลยคือกูไม่สนใจกูไม่ช่วยแล้วเชื่อช่วยกูตดกูตายแน่ๆถ้าเกิดยังเหลือชีวิตนึงยังพอช่วยได้ยังเหลือแค่ชีวิตเดียว